ดูไฟใหญ่นะครับ <coughs> ขออภัยพี่น้อง เหมือนปุ้งกีที่ รองรับดินโคลนเล่นนะฮะโดยเฉพาะ ไม่น้ำหนักเท่าไหร่ ปุ้งกี5 ฟัน ไม่ใช่5 ฟัน6 ฟันเลยนะ ถ่ายจาก ฟากนี้นะครับฟากถนนนะฮะคลองรังสิตนั่นเองโอ้ถ่ายไกลนะ ไม่ใช่ถ่ายใกล้ๆนะพี่น้องนะ <laughs> คลองลึกมากกว้างมากโอ้ พี่น้อง โป๊ะใหญ่ด้วยนะครับรองรับ ตามมาตรฐาน ไม่มีจมปากเข็มนะครับ แล้วก็ใช้แรงกด เอาไปเปอะนะครับแนวกั้นนะครับพี่น้องโอ้พักอีตูข่อย เอาว่าจะทำไปทั้งแนวนะจ๊ะเนี่ย มันจะได้ไม่ทรุดไม่พัง ป้องกันน้ำท่วมด้วย ซูมประมาณ75 เมตรพี่น้อง ก็จะได้ภาพ อยู่แนวนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับบ่าวมัส พาเพลินก็ทำคลิป ออกมาในแนวกินโชว์ไป ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าผมก็ เหนื่อยจาก ขับพี่แท็กนะครับทำงานก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ชะลอตัวไปเยอะเลยพี่น้องครับ พอดินแห้งแล้วนะพี่น้องก็จะเหนียวจะติด ไม่ทรุดไม่พังก็เอามาเสริมเรื่อยๆครับ ให้เกาะ ริมตะฝั่งให้ดี โอ้ได้ใช้งบประมาณนี่พ่อเยอะมากเลย เพราะว่าคลองนี่ยาวมากเลยพี่น้อง เอาจริงๆก็ถึงโน่นเลยคลอง15 16ไปเลย ต่อเขตลำลูกกาลำลูกหินนะ มาดูรถรังสิตกันพี่น้องอยู่ทางออกไปคลอง3ครับ <laughs> ตรงนั้นเป็นที่ซุ่มโป่งนะครับสำหรับนั่งเล่นที่วินแน่เลย เนี่ยครับตรงมืดๆ ไม่เก็บกระถางดอกไม้ออกไปก่อนชอบโอ้โห มุมอามยาวนะครับ เอาตามขนาด ที่แรงรถมี หนักมากก็ยกไม่ขึ้นนะเบามากก็ ไม่ได้ต้องให้มัน balance กันนะ โอ้ได้เยอะครับปุงกีนี้ได้เยอะมากโอ้โหดินสวยด้วย โอ้งามเด็ ชวบเนี่ยโอ้โหเอียงมากเลยนะ เข็มจะถอดหลุดไปแล้วนะ เข็มยึดนะพี่น้องสองตัว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นครับ มาดูไฟใหญ่ครับรุ่นนี้ก็ อุ้ยล็อกไม่ดีเลยพี่น้อง ล็อก แท็กไว้กับโป๊ะเลย ไม่ให้กระดุกกระดิกเลยแล้วก็ใช้ เข็มปักหมุดนะครับอ๋อปัก ชวบลงข้างเดียวโอ้คือสองข้าง สองข้างพี่น้อง ปุงกีออกแบบมาดีก็มี คล้ายๆนะมีน้ำโอ้มีเขาเรียกอะไร ทำเป็นตะข่ายเหล็กเลยพี่น้องให้น้ำหลุดลอดออกไปแล้วก็ เอาดินขึ้นไปนะน้ำก็จะไหลโจกชุดดูนะพี่น้องดูนะ อ้าวดูเลยพี่น้องเห็นไหม พี่น้องครับขอบคุณมากๆครับ ที่ยังดูคลิปบ่าวมัสพาเพลินครับ ขอหอมปากหอมคอพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ